นี่คุณจ๋าแล้วก็ราดน้ำปลาร้าไปอย่างนี้เลย นี่ครับคำโตๆเลยครับ อืม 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 ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวเส้นแซลมอนสดนะครับผมหรือว่าการเอาแซลมอนนะครับผมชิ้นใหญ่ๆมาหั่นเป็นเส้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเป็นเส้นแซลมอนสดๆเลยนะเพื่อนจ๋าเป็น feel แบบคีบขึ้นมาเป็นเส้นนะครับผมแต่ว่าเป็นแซลมอนสดๆนะเพื่อนจ๋าแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาร้าพริกร้อยเม็ดนะครับผมแล้วข้างๆตัวนี้มีซุปดำเย็นๆนะครับผมเพื่อแบบเวลาเผ็ดก็เอาเส้นแซลมอนมาจุ่มซอสดำเย็นๆนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยนะครับ นี่ครับเราคีบเส้นขึ้นมา เส้นแบบใหญ่ๆเลยเพื่อนจ๋าโดยใช้แซลมอนหนึ่งกิโลนะครับผม อยากให้เห็นความหนาแล้วก็ความลายมันสวยของแซลมอนเส้นแซลมอนสดของเราตัวนี้นะครับจุ่มไปเลยครับผมในน้ำปลาร้า นี่เพื่อนจ๋าแล้วก็ราดน้ำปลาร้าไปอย่างนี้เลย น่ากินมากเลยให้เราน้ำลายไหล นี่ครับคำโตๆเลยครับ อืม อืมแซลมอนสดๆอร่อย แล้วกินกับน้ำปลาร้าแซ่บๆนะอย่างรสเลย อืม มาลองกับ ซอสดำบ้างนะครับ อืม อร่อย ความตื่นเต้นที่จะได้กินวันนี้นะครับผม ลืมซื้อผักมา คือแบบอารมณ์ feel แบบแบบอยากกินมากนะครับผมแบบกลับบ้านมาถึงปึ้งอ้าว ลืมซื้อผักโอ้ยตายแล้ว ไว้คราวหน้านะเพื่อนนะ แต่แค่แซลมอนกับน้ำปลาร้านะเพื่อนจ๋า โอ้แค่นี้คือ ปัง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเส้นแซลมอนสดคำโตๆเลยครับ อืม อร่อย โอ้ เผ็ด เส้นความยาวก็จะประมาณแบบแขนได้เลยนะครับผมความหนาก็ประมาณนิ้วสองนิ้วเลยครับ อืม จิ้มกับซอสดำๆก็อร่อยนะครับผมวันนี้เป็น feel แบบกินทั้งสไตล์แบบแซ่บๆไทยๆบ้านเราแล้วก็เป็น feel แบบกินแบบญี่ปุ่นนะครับผม เป็นแบบฟิวชั่นกรุบๆ น้ำเย็นๆสดชื่น ชอบนะครับผมชอบแซลมอนนะเวลาพูดถึงแซลมอนนะครับผมเพื่อนนึกถึงเมนูอะไรบ้างเวลาพูดวัตถุดิบแซลมอนเงี้ยอย่างโดมโดมจะนึกถึงแบบแซลมอนซาชิมิข้าวปั้นแซลมอนซูชิแซลมอนอะไรเงี้ยนอกจากแบบซาชิมิซาชิซาชินอกจากซาชิมิซูชิเพื่อนนึกถึงเมนูอะไรคอมเมนต์บอกโดมหน่อยนะครับผมแซลมอนเหรอหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วก็ชอบ แซลมอนย่างซีอิ๊วอย่างเงี้ยเพื่อนแล้วหนังกรอบๆกินกับข้าวร้อนๆโอ้ ใช่เลยโอ้ตายแล้วอยากกิน วันนี้เราอยู่กับก๋วยเตี๋ยวเส้นแซลมอนสดนะครับผม เฮ้ย อืม อืมสวยมาก นี่นะครับครับสุดท้ายแล้วนะครับ โคตรอร่อย เป็นเมนูที่แบบโคตรอร่อยเลย love love อยากกินอีกอ่ะ แอบเอามาน้อยไปนิดนึง ขอบคุณครับ วันนี้ดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน